ฮูดตัวนี้เป็นเสื้อฮูดผ้าทอนากานะคะ ตัวนี้จะเป็นโทนสีกรม สีกรมแล้วก็สีฟ้าฟ้าตัดขาวแบบนี้เนาะ อันนี้คือจะมีกระเป๋าสองข้างแบบนี้นะคะ ตัวนี้สามารถที่จะรูดซิปได้ด้วยนะคะ แล้วก็มีหมวกเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตัวนี้อก 44 free size นะคะ ซิปนะคะ เวลาเราใส่เราจะใส่ได้กับกางเกงทั่วไปนะคะ กางเกงช้าง กางเกงยีนได้หมดเนาะ อันนี้สำหรับโทนสีน้ำเงินกรมเนาะ จะเป็นแขนแบบนี้เนาะ แล้วก็มีกระเป๋านะคะ ก็คือจะเป็นหมวกฮูดแบบนี้เนาะ ตัวนี้สามารถที่จะผูกได้นะคะ แล้วก็รูดซิปได้นะคะ รูดซิปได้แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือเสื้อคลุมนากานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้เนาะเวลาเราใส่นะ อันนี้คือสามารถที่จะใส่คลุมได้ในทุกฤดูแล้วก็ทุกโอกาสเนาะไม่ว่าจะเป็นร้อนคลุมกันแดด ฝนคลุมกันฝนไม่ได้นะคะ แต่ว่าใส่ให้ความอบอุ่นร่างกายได้เนาะในการโดนลมโดนฝนแล้วก็ช่วงฤดูหนาวนะคะ ก็ใส่มีกระเป๋าใช้งานได้จริงนะ กระเป๋าสองข้าง ความยาวจะอยู่ที่ประมาณ 27ถึง28 นิ้วนะคะ แล้วก็อก free size 44 นะคะท่านไหนที่ชอบเสื้อฮูดนะคะ ก็จัดไปได้เนาะถ้าใคร